นปช.จัดชุมนุมที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อวานนี้นะคะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักทีเดียวค่ะพร้อมกันนี้ก็ได้ระบุด้วยค่ะว่าประเทศไทยยังไม่มีความเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ นอกจากนี้ก็จะนัดรวมพล หนึ่งหมื่น คนนะคะเดินขบวนไปทำเนียบเพื่อออกกฎหมายนิรโทษกรรมช่วยนักโทษการเมืองทุกคนค่ะ บรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อวานนี้นะคะเป็นไปอย่างคึกคักมีกลุ่มคนเสื้อแดงเดินทางไปเป็นจำนวนมากโดยการชุมนุมเป็นไปอย่างเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆเกิดขึ้น นางสาวสุดารังกุพันธ์อาจารย์ภาควิชาภาษาศาสตร์คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่าแม้ประเทศไทยจะมีการเลือกตั้งจนได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วก็ตามแต่ก็ยังถือว่าไม่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง ซึ่งการจัดเวทีสาธารณะในครั้งนี้ก็เพื่อต่อสู้กับอำนาจเผด็จการสร้างความเป็นประชาธิปไตยและสร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมไทยโดยสนับสนุนให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขสังคม
สิ่งที่เป็นปัญหาในสังคมไทยขณะนี้นั่นก็คือความอายุติธรรม
สงบสุขความร่มเย็น เพื่อที่พวกเราจะได้ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินกันใช่ไหมครับ
นะคะเพราะ สิ่งที่ประชาชนนั้น
แต่หนทางที่จะเดินสู่ความสงบสุขร่มเย็นนั้น
ได้ประสบ กับถูกการถูกกระทำโดย
ฝูงเหี้ยมันขวางเอาไว้ครับ
โดยกระบวนการยุติธรรมมากมายนะคะการที่เราเปิดเวทีสาธารณะเพื่อให้ประชาชนได้มาแลกเปลี่ยน
เลยเดินไปไม่ถึงไหนสักที ผมก็ไม่อยากจะพูดคำหยาบนะครับ
เกี่ยวกับปัญหาความอายุติธรรมเกี่ยวกับปัญหาของประชาธิปไตย
จริงๆแล้วมันก็เริ่มตั้งแต่ที่เราเห็นเห็นกันนะครับ
ที่ถูกทำลายไปตั้งแต่รัฐรัฐประหารสิบเก้ากันยายนสองห้าสี่เก้า
เหี้ยหัวหมูนะครับสนธิลิ้มทองกุลเนี่ย ตอนนี้จะปลุกกระแสข้ามชาติอีกแล้ว
นะคะก็ทำให้
จะเอายังไงเนี่ยเรื่องเขาพระวิหาร
เป็นการส่งเสริม นะการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
เขาทำมาหากิน
แล้วก็ทำให้ประชาชนนั้นมีความตื่นตัวในการเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างประชาธิปไตย
ผลประโยชน์ร่วมกันใช่ไหมครับคุณนัท ครับคนที่นั่นเขาทำมาหากิน
ให้กับประเทศชาติด้วย
เขาอยู่กันอย่างสงบร่มเย็น
นะคะ เพราะฉะนั้นทุกประเด็นที่เป็นปัญหาในสังคมไทยในแต่ละเดือนก็จะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดบนเวทีและพี่น้องประชาชนก็จะมีโอกาสนะคะเข้ามาจับกลุ่มพูดคุย
แต่ไอ้นี่ไปอิทธิพลอีกซะแล้ว นะครับ นั่นก็คือเหี้ยตัวที่หนึ่ง นะฝูงที่หนึ่งฝูงที่หนึ่งส่วนฝูงที่สองนี่ก็เหี้ยแมลงสาบใช่ไหมครับ
เกี่ยวกับปัญหาสาธารณะต่างๆค่ะ
ซึ่งจริงๆ
นางสาวสุดากล่าวต่อนะคะว่าภายในเดือนมกราคมนี้จะรวบรวมรวบรวมคนให้ได้ หนึ่งหมื่น คนเดินทางไปยังทำเนียบรัฐบาลเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับนักโทษทางการเมืองทุกคนให้ได้รับอิสรภาพ ด้านพันตำรวจโทขวัญชัยศรีมานุสรณ์รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลบุปผารามได้วางมาตรการการรักษาความปลอดภัยโดยสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนประจำประตูทางเข้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทั้งสี่ด้านรวมทั้งประตูทางเข้าอุโมงค์เดินลอดวงเวียนใหญ่จุดละสี่นายร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศกิจอีกจุดละสองคนเพื่อรักษาความปลอดภัยและคอยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาร่วมชุมนุมรวมทั้งยังเป็นการป้องกันเหตุวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นอีกด้วย